เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมในรายการ Kiw kiw Tv คนเดิมคนนี้อีกเช่นเคยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ต้องขออภัยทุกคนนะครับ ที่ผมห่างหายในการทำคอนเทนต์ไปซะนานเลยนะครับผม เนื่องจากผมไม่สบายอยู่พักหนึ่งนะครับ ผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เอาละครับ มาเข้าเนื้อหาของเราเลยดีกว่าครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งหมด 3 โค้ดนะครับ ซึ่งมันจะได้ Primogem ทั้งหมด 300 นะครับผมมีโค้ดอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงขั้นตอนการใส่โค้ดแล้วนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆมาที่หน้าเว็บไซต์หลักของมันก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกอิน ID ของเรานะครับผม โค้ดนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 โค้ดตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้ description อีกรอบหนึ่งนะครับ โค้ดนะครับ อันนี้คือผมใส่โค้ดไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับผม โค้ดนี้ครับ ถ้าใส่ได้จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็มาโค้ดที่ 3 กันเลยนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับโค้ดที่เราได้มานะครับ แล้วเราก็จะได้จดหมายมานะครับผม ก็มารับจดหมายได้เลย นี่ครับจะมีทั้งหมด 3 โค้ดนะครับ 300 เพชรนะครับผมฟรีๆรับกันไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแจกโค้ดฟรีนะครับอ้อที่สำคัญนะครับ โค้ดนี้สามารถเติมได้ก่อนเวลา 11 โมงนะครับผมวันที่ 12 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็รีบกันไปเติมนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ